รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
どうもこんにちはสวัสดีตอนบ่ายๆค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุโก้ยเจแปนรายการที่จะพาคุณไปตะลุยญี่ปุ่นในแบบที่คุณต้องลองว่าสุโก้ย
どうぞ。すごいジャパン。
สนับสนุนโดยบัตรเครดิต AEON Royal Orchid Plus Platinum สนับสนุนโดย Tokyo SkyTree
โอ้ฮิโรตื่นสายวันนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่โซลากาจังรูมนะครับ ห้อง ฟุ้งฟิ้ง เมื่อคืนก็นอนหลับสบายมากคุณผู้ชมแต่ที่พิเศษเลย ตอนนี้แหละ โตเกียวสกายทรีすっごいสวย อย่างไรเลยนะครับผมพาไปเที่ยวแถวนี้แล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจ เยอะครับ
สำหรับห้องที่ฮิโรซังนะคะได้เข้าพักเมื่อคืนนี้มีชื่อว่าโซราคาระจังรูมห้องพักที่ตกแต่งในสไตล์น่ารักน่ารักนะคะภายใต้คอนเซปต์โลกของโซราคาระจังมาสคอตของโตเกียวสกายทรีนั่นเองค่ะและเมื่อมองออกไปด้านนอกหน้าต่างนะคะก็จะได้พบกับวิวของโตเกียวแบบ180องศาพร้อมกับความสวยงามของโตเกียวสกายทรีสำหรับโซราคาระจังรูมนะคะเป็นส่วนหนึ่งของโทบุโฮเทลเลวานโตเกียวสำหรับผู้ชมที่สนใจก็ต้องสำรองห้องล่วงหน้าสักนิดนะคะเพราะห้องนี้ค่อนข้างได้รับความนิยมไม่ใช่น้อยเลยล่ะค่ะ นอกจากโรงแรมแห่งนี้จะให้บริการห้องพักแล้วก็ยังมีห้องอาหาร Sky Tree View Restaurant and Bar อาหารของที่นี่จะน่ารับประทานสักแค่ไหนอากิมีภาพตัวอย่างมาฝากค่ะ ชุดอาหารไคเซกิของที่นี่นั้นนะคะจะมีการหมุนเปลี่ยนเมนูไปตามฤดูกาลซึ่งเขาจะคัดวัตถุดิบชั้นเลิศในฤดูนั้นๆมารังสรรค์เป็นชุดอาหารชั้นเลิศในสไตล์อาหารญี่ปุ่นแบบฟิวชั่นนอกจากจะได้กินอาหารอร่อยๆถูกปากแล้วก็ยังมีอาหารตาอย่างวิวของโตเกียวและโตเกียวสกายทรีให้เราได้ชมไปพร้อมๆกันอีกด้วยค่ะ
すいません、支払いなんですけども、こちらのカードでできますか？
はい、ご利用いただけます。
はい、お願いします。ใช้บัตรイオンครับใช้ได้ทุกที่ครับ
こちらお返しいたします。
はい、ありがとうございます。
こちらがお部屋代の領収書。
あ、はい、ありがとうございます。どうもありがとうございます。
ありがとうございました。
ถ้าอย่างนั้นเราเที่ยวด้วยวิธีพิเศษครับวันนี้ไปกันありがとうございます。自転車借りれるって聞いたんですけれども、はい。はい、一台お願いします。はい。これですね。1日のレンタル料が、
半日500
あ、半日で500円。はい、わかりました。ประมาณ280บาทนะครับคุณผู้ชมそれでは行ってきます。ครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้นะครับผมเช่าจักรยานนี้นะฮะจากโรงแรมโทบุโฮเทลเลบันโตเกียวนะครับ แล้วก็กำลังจะไปนี่ ฝั่งเนี้ยมีสกายทรีสวยมากคุณผู้ชม แล้วก็จากโรงแรมเนี้ย ไปสกายทรีเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเดินปกติเนี่ยใช้เวลา 20 นาทีผ่านไปก็ไม่ถึง 10 นาทีครับ แต่ว่าบริเวณนี้มีอะไรน่าสนใจนะครับ ผมจะแนะนำครับไปกัน ไป
สำหรับบริเวณที่ฮิโรซังกำลังปั่นจักรยานอยู่นี้นะคะ มีชื่อว่าเมือง sumida เป็นเมืองที่อยู่รอบๆของ Tokyo SkyTree นั่นเองค่ะ ที่เมือง sumida แห่งนี้นะคะ กลับมาเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวได้อีกครั้ง ส่วนหนึ่งก็มาจากการเปิดตัวของ Tokyo SkyTree ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่เมื่อปี 2012 นั่นเองค่ะ เป็นย่านหนึ่งที่ได้รับการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมแบบเก่าและแบบใหม่ไว้อย่างลงตัวอีกด้วยค่ะ
ผมเห็นรถอันนี้น่ารักมากตามไปดีกว่า มามามา
ได้ยินเกี่ยวกับอาหารไม่ได้เลยนะคะ ปั่นตามอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียว
<laughs> หยุดด้วยอ่ะ <laughs> จับได้เลยครับ <laughs> ในที่สุดจับได้แล้วครับ เこの辺いつも走ってるんですか？ร้านนี้มีแค่วันพุธ วันนี้วันพุธโอ้โหโชคดีมาก มีฮอทดอกใช่ไหมครับคุณผู้ชม แล้วก็มีไอติมรสชาติแบบไหนบ้าง มี วานิลาช็อกโกแลตมิ้นท์สตรอเบอรี่ banana เลมอน โทษทีครับคุณผู้ชมตื่นเต้นじゃあアイスクリームのコーンでいちごください。はい。280円ประมาณราคา100 บาทครับโอ้食べる？ <laughs> はい。今日水曜日だからね。来たんだよね。え、よく買うの？
はい、よく買います。
あ、本当？
はい。ここのアイスクリーム屋さんとっても美味しいから。
どうぞ。美味しい。
はい。
へえ。おごってあげる。今日ね。番組出てくれたから、おごってあげる。どれ？買った？じゃあそれ？はい、じゃあ、お兄さんが払ってあげましょ
ありがとうございます。
う。はい。じゃあこれでお願いします。ありがとうね。乾杯。
ありがとうございます。
イエス。 <laughs> どう？
美味しいね。美味しいです。 <laughs> ありがとうね。またね。またね。
เป็นยังไงล่ะคะพิธีกรของเราเลี้ยงไอศครีมหนุ่มน้อยชาวญี่ปุ่นใจดีจริงๆเลยทีเดียวพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดี๋ยวกลับมาสุโก้ยกันต่อค่ะ
すごいジャパン。すごいジャパン。
สนับสนุนการเดินทางโดยโทบุเรลเวย์ กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการเราตามฮิโรซังไปปั่นจักรยานกันต่อดีกว่าค่ะ
คนญี่ปุ่นเนี่ย ชอบใช้จักรยานมากดูสิครับเนี่ยเพราะว่าประเทศนี้คือถ้ามีรถอะภาษีแพงแล้วจักรยานเนี่ยมันถนนเรียบไง แล้วก็มี เนี่ยไปง่ายกว่านะครับแล้วก็จอดที่ไหนก็ มันได้อะมีที่จอดจักรยานเยอะมากครับ จอดรถเนี่ยต้องเสียตังค์แบบเนี้ยเนี่ยจอดรถแบบเนี้ยครับอันเนี้ย เขาต้องเสีย ราคานะครับชั่วโมงละ100 เยน เนี่ย คนญี่ปุ่นคิดว่าแล้วชีวิตประหยัดดีกว่าก็เลยปั่นจักรยานเยอะครับเฮ้ยดูดิเยอะมาก
พอริมรสไอศครีมพิธีกรของเราก็ร่าเริงจนออกหน้าออกตาเลยนะคะเห็นบรรยากาศเงียบสงบแบบนี้ทำเอาลืมไปเลยนะคะว่าตอนนี้เรายังคงอยู่ในมหานครโตเกียวซึ่งเราไม่ค่อยจะเห็นมุมแบบนี้สักเท่าไหร่เลยนะคะ
ครับแผนที่นี้นะครับโทบุโฮเทลเลบันโตโตเกียวนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับอยู่ข้างหน้า สถานีรถไฟคินชิโชใช่ไหมครับแล้วก็ไปตรงนี้ครับมีสกายทรี นะอันที่เห็นอยู่นะครับแต่ว่าย่านแถวเนี้ย ปั่นจักรยานเนี่ยมันสนุกมากเลยครับ ที่นี่บ่อน้ำตกปลาแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ 釣れました？
釣れた。
何匹釣れました？
2枚。
2枚。
そう。
ヘラブナ。
ヘラブナ。
もう逃がしちゃいました？
そ
なんだ、見たかったな。
う。いや、釣ってはここでリースしちゃうの。
あ、そうなんですか。よく来るんですか？
来てるよ。
近所の人ですか？
ああ、大体この周りだよね。
お父さん。あ、そうですか。いいっすね。なんかね、のんびりしてて。
毎日来てるよ。
毎日来てる？また怖いね。
自転車東武ホテル泊まると貸してくれんの。
そうなんですよ。今ホテル泊まってて、自転車乗ってここ遊びましょうっていう番組やってて。これ貸してくれるんですよ。はい。うん。
あ、便利だね。
便利です。はい。東武さんのホテルで。
テレビで放送するの？
しますします。大丈夫ですか、出ちゃって。タイでなんか悪いことしなければ。
<laughs> 悪いことはしてないけど、
<laughs>
もしするんだったらほら、何時何日やれば見るから。
ああ、あれで。
この前見なかったんだよね。
<laughs>
สำหรับบริเวณที่ฮิโรซังพามาตกปลานี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของสวนสาธารณะโอโยโกกาวะชินซุยโคเอ็นฮิโรซังก็อย่าลืมขอคำแนะนำสำหรับการตกปลาอย่างไรให้ได้ปลา หรือตกปลาอย่างไรไม่ให้ตกน้ำกลับมาด้วยนะคะ
หน้าหนาวเนี่ยตกปลายากเพราะว่าเขาไม่ค่อย active ไม่ค่อยออกกำลังนะฮะเหมือนคุณนะครับ ก็เลยเห็นได้แบบนิดเดียว แต่ถ้าหน้าร้อนเนี่ย ไปเลย เลยอย่างเงี้ยครับวันนี้จะโอ้โห ไม่ครับ ช่างตัดต้นไม้ฮะ โอ้ยตกใจต้นไม้สูงมากเลยสกายทรีนี้เองครับ แล้วผมอยากจะมาที่นี่นะครับชื่อว่ามิรินโดนะครับร้าน ขนมนะขึ้นชื่อคนที่นี่นะครับ ข้าวเกรียบละเซมเบ้ครับเข้าไปครับ
สำหรับร้านมิรินโด เป็นร้านขายเซมเบ้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1923 ยุคไทโชที่ 12 ยาวนานกว่า 90 ปี ถ้าไม่อร่อยและสุโกยจริง ไม่สามารถอยู่มาได้นานขนาดนี้นะคะเนี่ย ดังนั้นร้านมิรินโดจึงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวไม่ว่าใครก็ตามที่มาท่องเที่ยวยัง Tokyo SkyTree จะต้องแวะมาช็อปเซมเบ้กลับไปเป็นของฝากตลอดเลยล่ะค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็มีเซมเบ้ให้เลือกหลากหลายรสชาติ และหลากหลายรูปแบบ หนึ่งในนั้นคือเซมเบ้ที่มีลาย Tokyo SkyTree พิมพ์อยู่นั่นเองค่ะ แม้แต่นำไปกินกับไอศครีมก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมซื้อ ข้าวเกรียบให้ คือแม่ของคุณแล้วกัน อย่าบอกนะว่า คุณซื้อเองนะ ฮิโรซังซื้อให้นะครับแล้วก็ฝากบอกว่าช่วยดูรายการすごいジャパンทำหมู่บ้านเลยนะครับ <laughs> นิสัยไม่ดี <laughs> นะครับฝากสวัสดีคุณแม่แล้วก็คุณบอกได้ว่าผมทำงานอยู่นะไม่ใช่มาจีบสาวญี่ปุ่นนะประมาณนี้นะครับคุณแม่มันถามผมบ่อยมากเลย น้องเราเนี่ยมีแฟนที่ญี่ปุ่น แน่ๆแหละอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่คุณ โอ้ย เซมเบ้เผ็ดอ่ะ คนญี่ปุ่นไหวไหมนะเนี่ย อืมโอ้ 美味しいですね。あ、辛っ、เผ็ด ได้เลยมาสโลโม โอเคอันนี้ให้คุณครับคุณแม่นะครับครับ 失礼します。
หลังจากได้กินเซมเบ้เป็นออเดิร์ฟพอเรียกน้ำย่อย รอต้อนรับเมนูอาหารในช่วงหน้าแล้วสำหรับคนดูอย่างพวกเรานั้น ก็ต้องป้องกันตัวเองไปเตรียมอาหารมากินไปพร้อมๆกันนะคะ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
すごいジャパン。すごいジャパン。
สนับสนุนโดย สเนลไวท์ ซันสกรีน
สนับสนุนโดย โก๋แก่ ถั่วลิสงอบกรอบ รสกะทิ
การกลับมาที่ Tokyo SkyTree ครั้งนี้เราขอเปลี่ยนบรรยากาศมาชมความสวยงามยามค่ำคืนบ้าง จะดีงามขนาดไหนตามฮิโรซังเข้าไปดูกันเลยค่ะ
แล้วเมื่อกี้ โหสนุกมากปั่นจักรยานมาใช่ไหมครับแล้วก็จอดที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ผมมาที่นี่นะครับจาก Skytree Shop นะครับ ผมจะซื้อของฝากให้คุณผู้ชมรักกันวันนี้นะครับเข้าไปเลยครับ อุ้ย อะไรอ่ะ เอ๊ะผมรู้จักกันนี่นะ นี่เนี่ย โซราคาราจัง元気久しぶりโอ้元気สบายดีโอ้ เนี่ยคุณผู้ชมรู้จักไหมครับเป็นมาสคอตของสกายทรีนะครับโซราคาราจังครับเย้
เริ่มต้นก็เข้ามาช้อปปิ้งใน Sky Tree Shop ยังได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากสาวน้อยโซราคาราจัง อุตส่าห์มาช่วยฮิโรซังเลือกซื้อของที่เป็นไอเทม limited ของที่นี่เท่านั้น ถ้าให้มาช้อปปิ้งคนเดียว มีหวังตาลายแน่ๆค่ะ
本当にจริงเหรอจริงเหรอคุณผู้ชมครับโซราคาราจังบอกว่าอันเนี้ย ให้คุณผู้ชมเลย souvenir จาก โซราคาราจังครับ ใจดีมากเลยありがとうございますนี่แหละครับคุณผู้ชมครับคือ ของฝากจากโซราคาราจังครับ
ยังไงก็ติดตามแฟนเพจสุโก้ยเจแปนเพื่อรุ้นรับของฝากจากโซราคาราจังด้วยนะคะ
เข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชม ผมขอแนะนำนิดหนึ่งครับ คือ คุณตาคน วันนี้นะครับผมจะไปสกายรีสอร์ทมุซาชินะครับ345 เมตรสูงมาก ต้องขึ้นลิฟต์แต่ว่า ส่วนใหญ่เนี่ยสกายทรีบางทีมันต้องรอคิวยาวมาก1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงบางทียาวที่สุดก็4 ชั่วโมงต้องรอครับแต่ผมมีวิธีการที่ประหยัดเวลานะครับผมแนะนำนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ Fast Skytree Ticket Counter นะครับ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งความสะดวกสบายของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอย่างเราๆ ก็คือการซื้อตั๋วพิเศษที่ Fast Sky Tree Ticket Counter ผู้ใหญ่อายุ 18 ปีขึ้นไปอยู่ที่ 2,820 เยน อายุ 12-17 ปี 2,260 เยน อายุ 6-11 ปี 1,580 เยน และอายุ 4-5 ปี 1,240 เยน
ประมาณรอได้ประมาณรอ10 นาที15 นาทีก็ขึ้นได้เลยนะครับ ทัวร์ด่วนพิเศษนะครับ
เมื่อได้ตั๋วเป็นที่เรียบร้อย เราตามฮิโรซังขึ้นลิฟต์เทมโบชัตเทิลลิฟต์ที่วิ่งเร็วที่สุดในญี่ปุ่นขึ้นไปชมวิวยามค่ำคืนกันเลยค่ะ
Welcome. เป็นยังไงบ้างครับ วิวของร้านอาหารที่นี่นะครับผมเข้าใจว่าทำไมชื่อ Sky Restaurant นะฮะ สวยมาก เห็นโตเกียวหมดเลยเดี๋ยวอีกสักพักนะครับเดี๋ยวอาหารมาครับรอสักครู่ครับ
お待たせしました。
ありがとうございます。シェフ自ら。素敵な料理なんですけれども、
はい。
コンセプトみたいなものございますか？
はい。こちらはですね、
はい。
フランス料理、私フランス料理をやっておりますけども、そこをベースにいたしまして、和のテイストを盛り込んだお料理がコンセプトでございます。
はい。へえ。なるほど。
はい。
じゃあちょっといただきます。
どうぞ。
はい、ありがとうございます。อันนี้แหละครับปลาวากาซากินะครับชุดแรก โอ้กินตั้งแต่หัวนะครับได้เลย อันนี้ก็คือซาวาระนะครับปลาซาวาระเขาย่างด้วยอุณหภูมิ55องศานะครับ เบาๆใช้เวลาอีก10นาที อร่อย อร่อยครับ อร่อยดีครับ อันนี้ก็คือปลาตาเดียวนะครับกับปูตาลาบะผสมน้ำซอสก็คือ เขาใช้เวลานานมากครับใช้กระดูกปลาอะไรอย่างเงี้ยครับ mix หมดเลยนะครับ จริงๆแล้วอ่ะคุณผู้ชม วิวสวยอ่ะสกายเลสรามุซาชินะครับ ขนาดนี้แล้วอ่ะรู้ไหมครับคนญี่ปุ่นเนี่ยมาที่นี่ มีเหตุผลครับ ผมรู้คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้ครับ มาเพื่อ ขอแต่งงาน ขอแต่งงานเจ๊ง อย่างนี้แหละ อ๋อผู้ชายนะอยากมากับแฟนนั่นแหละกำลังอยากแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ <coughs> ผมชอบมากอยู่อยากอยู่กับคนนี้นะใช่ไหมแล้วก็มีแหวนแต่งงานอ่ะแล้วก็ คุณอิจิโกะ คุณเป็นนามสกุลของผมได้ไหมครับตลอดชีวิต ผู้หญิงก็ เอ๊ะ ที่บิวแบบนี้ ก็โอเค <laughs> ผู้ชายก็ ผมไอเดียดีมาก ผม get ฮิโรกินข้าวต่อดีกว่านะครับ ประมาณนี้แหละครับขอแต่งงานกันที่นี่เยอะมากครับ เรื่องจริงครับครับอันนี้เนื้อควานนะครับคุณผู้ชมครับ กับซอสแบบนี้ พี่หลงพูดสิ <laughs> ทำงานอยู่นะที่เราไม่ใช่ enjoy ตัวเองอะ ประมาณนี้ค่ะรสชาติ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับวันนี้คือ ผมเดินทางด้วย ปั่นจักรยานมานะครับ ซอยเล็กๆตัวนี้แหละครับถ้ามองจากข้างบนเนี่ยครับอาจจะมองไม่เห็นครับแต่ว่าถ้า สมมติว่าเช่าจักรยานแบบนั้นแล้วก็ผ่านจักรยานนะเข้าไปซอยเล็กๆน้อยๆนะฮะ มีรถขายไอติมมีคุณลุงใจดีเด็กๆน่ารักนะฮะ คือเราเห็นวิถีชีวิตของ โตเกียวนะแท้ๆเลยวันนี้นะครับแล้วก็จนถึงขึ้นมาตัวนี้นะครับ เห็นโตเกียวกว้างๆนะครับ ก็อีกมุมมองหนึ่งที่ enjoy Tokyo ได้นะครับวันนี้นะครับคุณผู้ชม แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับเจอกันอาทิตย์หน้าครับ เนี่ย ยังไม่ได้กินขนมนี่ ดูดีๆนะฮะ ช็อกโกแลตละลาย
大都会は雑多に埋もれやすい。だから人の温度を感じにくい。どうすれば人の温度を感じられるだろうか。そうだ、自転車に乗ってゆっくり街の人の生活に触れてみよう。ヒロ。
สัปดาห์หน้าฮิโรซังจะพาคุณผู้ชมไปสุโกยกันที่จังหวัดนีงาตะ จังหวัดที่สวยงามไม่แพ้จังหวัดไหนๆของญี่ปุ่น และพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับประเพณีโบราณของญี่ปุ่นที่มีชื่อว่า ประเพณีโยนสามี มีประเพณีนี้จริงๆนะคะ ถ้าไม่เชื่อก็ต้องติดตามชมวันเสาร์หน้าบ่าย2โมงตรงที่ช่อง 9 MCOT HD และ Modern 9 TV สำหรับวันนี้อากิขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะそれではまた来週。
เย้ ตุ๊กตาน่ารักจัง ดูすごいジャパンเสร็จแล้วนะครับอย่าลืม subscribe ด้วยครับคุณผู้ชมครับ ตกใจหมดเลย ใจอ่ะ <laughs>